สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาดักเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนเกิดฝั่งไหนเราดักฝั่งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเราจะดักทางออกนั่นเอง วันนี้ผมจะพาทุกคนดักได้เซตใหญ่กี่ตัวรวยแค่ไหนก็ไปรับชมด้วยกันเลยนะครับ เกิดฝั่งนี้เดี๋ยวเราไปฟาร์มบ้านสองชั้นก่อนดีกว่า มีคนครับทุกคน มีตัวมาแย่งเราฟาร์มด้วย ผมว่าเราเล่นดีกว่า ยังล้มอยู่เลย เจ็บจัดเลย มันยิงขาด้วยนะ เซตใหญ่ซะด้วย MP5 แต่งอย่างสวยบอกเลย เดี๋ยวขอพันแผลก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกินยาแก้ปวดแล้วผมว่าเราลงไปเล่นข้างล่างดีกว่า ข้างบนผมว่ามันไม่ดีอ่ะ ผมว่าเราไปหาจุดเล่นข้างล่างที่มันโล่งๆดีกว่า
Get ready. Something's up.
เล่นจุดไหนดีวะ มุมนี้แล้วกัน ตาย เดี๋ยวเราทำแผนเราไปดักต่อดีกว่า วันนี้จะพาทุกคนไปดักทางออกนะครับทุกคน ตอนนี้ผมเกิดฝั่งนี้เดี๋ยวดักจุดออกฝั่งนี้แล้วกัน เสียงเหยื่อกำลังมาครับทุกคน เหยื่อกำลังเข้าแล้ว บาดเจ็บสาหัส เกือบไม่รอด ของก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ศพแล้วออกดีกว่า 480,000อิ่มๆเลยตอนนี้ เซต5กับ M4 แต่งอย่างสวยเลยปืนดู MP5 สุดยอดไปเลย ส่วนตอนนี้เราก็เกิดใกล้จุดดักนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดักกันดีกว่า บอกเลยว่าเกิดตรงนี้ ดักได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งที่มาแล้วก็ที่ออกด้วย เดี๋ยวเราพาทุกคนดักกันยาวๆเลยครับวันนี้ มาแล้วครับเหยื่อของเรา เดี๋ยวขอย่องก่อนละกัน รอแค่เหยื่อติดกับ รอเหยื่อเดิน เฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์ อุ้ยไม่น่ารีบเลยว่ะ MK ด้วยนะ ไหนหรือเปล่าเนี่ย ขอดูสิโอ้จริงด้วยโอ้ยโคตรเสียดาย ไม่น่ารีบเลย เอาใหม่ครับแก้มือครับทุกคน ฟอร์มกำลังมาเจอเซตใหญ่แล้ว ตอนนี้เราเกิดกลางแมปว่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดเซฟแล้วก็ไปดักจุดออกแล้วกันเพราะว่า จุดออกเราอยู่ฝั่งนู้นไงพอดีเราดักจุดออกพอดีเลย เหมาะเลย รูปปั้นเงาะป่าแตกว่ะทุกคน ยังเอาเลย นี่คุ้มแล้วตอนนี้ไม่ดักก็ได้มั้งเนี่ย ไปทุกคนเราไป ดักจุดออกเราดีกว่าตอนนี้คุ้มละอยู่ต่อเผื่อเหยื่อเข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนดักวะ จะดักเสือกโดนดักแทนซะงั้น เกือบแล้วไง ปืน UMP ว่ะ เกือบยังไงผม เกือบไปคุยกับยมบาลแล้ว เดี๋ยวเรา เคลียร์ของแล้วก็ดักอีกสักหน่อยแล้วกัน เผื่อเหยื่อมาอีก เหลือ13นาทีว่ะทุกคน ใครจะดักก็ดักเหอะขอไปแล้วกัน รอนานละ ไม่มาแล้วก็ออกแล้วกัน ตอนนี้คุ้มแล้ว อิ่มๆไปเลยตอนนี้ 500,000 เบาๆ ชิวๆ เรื่อยๆ จำไปเลย เกิดกลางแมปอีกแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเปิดเซฟแล้วก็ไปดักกันดีกว่า สเต็ปเดิมครับทุกคน
Jeez, you suck at hide and go seek.
ดีนะ ตอนนี้ไม่มีบอทเกิดด้วย เฮ้ย 6ช่อง อี 6ช่องมาแล้ว สิงโตตัวแรกของผม รูปปั้นเงาะป่าผมได้3ตัวแล้ว แต่ว่าสิงโตนี่ตัวแรกนะเนี่ย เอาปืนตัวนี้มาเล่นวันนี้มันหมานซะเหลือเกิน เดี๋ยวผมดักดีกว่า ดักตรงนี้แหละ เนี่ย ตรงนี้เลย บอทไม่เกิด ผมว่าน่าจะได้อยู่แหละ เหยื่อมาแล้วครับทุกคน 2ทางด้วย 2เสียงเลย นี่ไง พวกเดียวกันไหมเนี่ย คนละแก๊งว่ะ <laughs> ตายเลยกองก้นเลย บ๊ายบาย มือที่3 มือที่3ในใจคุณ ไม่มีอะไร ไม่เป็นไร ตอนนี้ได้สิงโตแล้ว แล้วขอดูศพหน่อยสิ ตอนนี้เราก็เกิดฝั่งสุสานนะครับทุกคน เห็นไหมครับ มีคนกำลังมานะ เดี๋ยวเราดักเลยดีกว่า ดักตรงนี้เลยแล้วกัน โล่งๆเลยเนี่ย มานี่แลกกันดิ มาดิ ผมหมีบรอด้วย เป็นไงล่ะ เจอแลมโบ้ยิงไม่ยั้ง แม็กร้อยบอกเลย ล่อไปไม่ต่ำกว่า60ลูกเมื่อกี้ก็จะตาย อย่างน้อยก็ได้ MP5 แล้ววะ มาแล้วทุกคน ขึ้นมาละ เหยื่อกำลังเข้าแล้ว มาคนเดียวเลยตัวนี้ เดี๋ยวขอเช็คของก่อนละกัน เกาะบอทไหมเนี่ย ปืนเหมือนเราเลยวะ กุญแจ ยี่ เฮ้ย มาวะ นี่มันเป็นวันของผมจริงๆเลย 3ตัวแล้ว ของแดง3ตัวแล้วทุกคน